สวัสดีท่านผู้ชม ทุกๆท่าน คลิปนี้เดินชมเมือง แชนแนล พาท่านผู้ชมมา เที่ยวชม วัดวิเศษการ เนาะ อ่ะ ครับ วัดเนี้ย ต้อง เท้าความท่านผู้ชมคร่าวๆก่อนเนาะ ว่าวัดเนี้ย เป็นวัด ที่อยู่ ตรงข้ามกับโรงพยาบาลศิริราช ท่านผู้ชม นะครับ เป็นวัดที่ที่อยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลศิริราช ที่อยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลศิริราชเนี่ยหมายถึง ฝั่งถนน อรุณอมรินทร์นะท่านผู้ชมไม่ใช่ฝั่ง แม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมา รีวิว สถาปัตยกรรมสมัย รัชกาลที่สามก็คือพูดง่ายๆก็คือ สมัยสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ทีนี้ มันมีความเป็นมายังไง เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชม ไป รีวิวกันเนอะ วัดเนี้ยพระอุโบสถเนี่ยถ้าท่านผู้ชมเห็นเนี่ยมันจะมีหน้าตาแตกต่างจากวัดอื่นเลย ท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวผมเล่าประวัติคร่าวๆก่อน วัดเนี้ย เป็นวัดสมัยสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวสมัยรัชกาลที่สามนะครับ ผู้สร้างเนี่ยก็คือเป็น กรมขุนหมื่น เนาะ กรมขุนหมื่น อารักษ์ นะครับ ก็คือเป็นเป็น เป็นข้าทาสบริวารทรงงาน ในสมเด็จพระ นั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวก็พูดง่ายๆคือ สมเด็จพระรัชกาลที่สามนะครับก็คือรัชกาลที่สามนั่นเอง นะครับ ก็คือขุนหมื่นอารักษ์เนี่ย ได้ ได้ เป็นทำงานในกรมนะครับก็ได้ยศขุนหมื่น นะครับขุนหมื่นอารักษ์ก็เลย ขอพระราชทานนะครับ สร้างวัดนี้นะท่านผู้ชม สร้างวัดนี้นะครับ ขึ้น ก็คือรัชกาลที่สามท่านก็ทรงโปรดเกล้านะครับโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นแต่ทีนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชม เห็นสถาปัตยกรรมเนี่ย เหมือนที่ผมเคยรีวิวนะเหมือนวัดอรุณเองนะครับ วัด อ่า กัลยาณมิตรเนี่ยสถาปัตยกรรมอ่ะ สมัยรัชกาลที่สามอ่ะก็จะมีศิลปะจีนเข้ามานะครับ เกี่ยวข้องนะครับ ก็คือพูดง่ายๆก็คือ โบสถ์แห่งเนี้ย พระอุโบสถเนี่ยที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สามเนี่ยหน้าตาจะไม่เหมือนกันเลย แล้วท่านผู้ชมดู ดูจาก จากจากขอบ วงกบประตูเห็นไหมครับ จะมีช่อชัยพฤกษ์นะท่านผู้ชม นะครับ ซึ่งมีความ อ่า แตกต่างจากพระอุโบสถอื่นๆนะครับท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวผมพารีวิว เนี่ยจะมีความสวยงาม มีความงดงามนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมค่อยๆรีวิวอ่ะ เห็นไหมครับ อันเนี้ย สมัยรัชกาลที่สามจะมีช่อฟ้าอเมริกานะครับ ก็จะมีศิลปะจีนนะครับ เครื่องชามสังคโลก ลาย จีนเข้ามา อันเนี้ยโบสถ์เนี้ยอนุรักษ์ไว้นะครับ แล้วก็ ท่านผู้ชมดูขอบหน้าต่างนะครับ จะไม่เหมือนวัดไหนเลย ที่เนี้ยมีความแตกต่างมาก แล้วก็เป็นสถาปัตยกรรมที่ ที่ไม่เหมือนใครแล้วงดงามนะท่านผู้ชม ส่วนหน้าบานเนี่ยก็เป็นลายรดน้ำทั่วไป นะครับ ทีนี้ ในพระอุโบสถเนอะผมขอขอขอเล่าในพระอุโบสถ นะครับ ผมคุยคนย่านเนี้ย ก็คือประวัติจริงๆแล้วพระอุโบสถเนี่ยจะมีพระ ปางมารวิชัยองค์ใหญ่นะครับ ที่ถูกเชิญมาจากวัด พระเชตุพนก็คือวัดโพนั่นเอง แต่ทีเนี้ยตรงช่วงหลังมา อ่าผมสอบถามจาก พระที่เนี่ยจากคนที่ดูแลที่เนี่ยนะครับ บอกว่ามันมีของหาย ถ้าเกิดไม่มีพิธีกรรมในการบวชหรือพิธีวันสำคัญจริงๆเขาก็จะไม่เปิดเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมพารีวิวต่อนะครับ คือศาลาแห่งเนี้ย จะถูกสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็ส่วนเจดีย์วัด อันเนี้ยคือคือพูดง่ายๆคืออันเนี้ย ถูกสร้าง สร้างขึ้นมาพร้อมกับอุโบสถพระอุโบสถเนี่ยนะครับท่านผู้ชม แต่ว่า ถูกบูรณะใหม่ บูรณะใหม่ในที่หมายถึงว่า อ่าศาลาหน้าบันหลังคาอย่างเงี้ยครับ แต่ที่มาพร้อมกับพระอุโบสถก็คือเจดีย์ซุ้มเจดีย์ทางเข้านะครับ แล้วก็เจดีย์องค์เนี้ย เป็นเจดีย์ที่มาพร้อมพระอุโบสถเนาะ แล้วก็ในส่วนของท้าวเวสสุวรรณเนี่ยก็จะสร้างขึ้นใหม่ท่านผู้ชมกับหลวงปู่ทวด นะครับ อ่ะทีนี้ผมพารีวิว เนี่ยครับพระอุโบสถหลังเนี้ยจะสวยมากท่านผู้ชม ถ้าดูจากขอบหน้าต่างเนาะก็จะมีความ อ่าเป็นเอกลักษณ์ในสมัยรัชกาลรัชกาลที่สามจะเป็นลักษณะนี้หมดเลยท่านผู้ชม ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชม ย้อนดูประวัติเนาะก็คือศิลปะเนี่ยหลังคาสมัยรัชกาลที่สามก็จะมีเครื่องสังคโลกนะครับท่านผู้ชมเครื่องสังคโลก เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็ส่วนหลังคาเนี่ยจะไม่มีช่อฟ้าใบละกานะท่านผู้ชม นะครับ ก็ทำให้เป็นเอกลักษณ์ นะครับ ของที่นี่เลยแล้วก็ ซุ้มประตู มีเอกลักษณ์ ของที่นี่ที่เดียวในประเทศไทยนะท่านผู้ชมท่านผู้ชมท่านใดแวะมาโรงพยาบาลศิริราช หรือ ผ่านเข้าผ่านมาทางนี้ก็ เชิญเข้ามาดูได้เที่ยวชมได้นะครับผู้ชมมาทำบุญเนาะสักการะก็มี ท้าวเวสสุวรรณ นะครับท่านผู้ชม มีท้าวเวสสุวรรณนะครับ เป็นเป็นนี่อันนี้สร้างขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับก็มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับขอพรเนาะท่านผู้ชมครับ ก็มีทั้งเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ครับ นะครับส่วนคลิปนี้ผมขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับครับสวัสดีครับท่านผู้ชม